สตาร์ทเกม
นี่ไงนี่ไงมันมีแผนบอกอยู่ ไปที่โลกเก่า
ตะวันถือกล้องไหม
แล้วก็ถ่ายอะไรที่น่ากลัว
ใครจะถือกล้อง
แล้วก็อัพโหลดลง SpookTube
เหี้ย
แล้วก็
คือคือเนี่ย
แล้วก็เอาตังค์
แล้วก็ go viral
ถ่ายได้ด้วย
เราต้องเอากล้องวิดีโอไปถ่าย
เดี๋ยวกูเอง
ถ้าหยิบแล้วมันจะมี
camera
กูมือไฟฉายเอง
มันจะมี มันจะมีเวลา record นะวันจะกดมั่วนะ
นี่ไม่ใช่
ถ้าแบตหมดก็คือมึงต้องกลับแล้วนะ มันนับตรงนี้เลยนะ
โอ้ย มืดจังเลยอะ
ถ่ายสิ่งที่น่ากลัวอย่างเงี้ยเลย
นี่เราต้องลงไปดิ
มี fall damage ปะเนี่ย
เฮ้ย
ลอง
มีเซลฟี่ด้วยอะพวกมึงมาเซลฟี่กันวะ ไอ้บอก เซลฟี่
เฮ้ยถือกล้องเดินนำดิ
เซลฟี่
คนถือกล้องเดินนำดิเฮ้ยเวลาเจอเอ้ยถ่าย
ไม่รู้เสียงขี้ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้
โอ้ย
เยอะนี่
อ๋อ นั่นไงตัวอะไรอะ
มันเลี้ยงไงนะ
ถ่ายเลย
อุ้ยเหี้ยมันจะกรีดทำเหี้ยอะไรวะ
ติดเสา
แย่แล้วแหละว่าแย่แล้วแหละ
ยังแย่แล้วแหละ แย่แล้วแหละไปแล้วไปยังยังไม่ไปนะมันมาแล้ว ไปยังไปแล้ว ไปเหี้ย
ว่าแย่แล้วแหละ
ไปแล้ว
โอ้ยมาเคี้ยวไอ้บอกแล้ว
ตอนมึงต้องรอดด้วย มึงต้องมี
โอ้ยโอ้ย
กดกด control นั่งกด control นั่ง
มันแหกไอ้ปอไปแล้วเฮีย
ไอ้วันแบบเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือสามสิบสอง
ยังถ่ายไม่เสร็จเลย
เอาดิ อ่ะ เอาไปถ่าย
เอาดิเฮียอะไรอะ
เอาไปถ่ายไง
ไปดิ
ไปดิ
ขี้ขาด
ไอ้เพชรหลังเพชร
เฮ้ยเหี้ย
เฮีย เฮีย เออนี่ เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวแอบ
กูดู กูตกใจ
แมงมุมอ่ะดูแมงมุมดิแมงมุมค่อนข้างน่ากลัวสอง ใครถือกล้องอ่ะ นี่ไงมันมีคาเมล่าปะ
เฮ้ย
คาเมล่าไหม มันจะมีพวกของจำเป็นอ่ะ เฮ้ย มึงซื้ออะไรไปอ่ะห้าบาท ซื้อเฮียเลยว่ะ
<laughs>
มันยาว
เฮ้ยสามร้อยเลยอะ
ซื้ออะไรอ่ะสามร้อย
ฮักเกอร์ไอ้เหี้ยกอดเพื่อนเหรอ
แต่ว่าเราเป็น
กูอยากรู้ฮักเกอร์ทำอะไรได้ซื้อดิ
ซื้อเฮียอะไรอ่ะเราซื้อมาแล้วด้วยเหรอ เออขอลองหน่อย How to hug กอดเหรอ
เฮ้ยไอ้ไง
ก็กอดเลยรักเลย อืมกอดกอดหน่อย กอดเลย How to hug อืมกอดกอดให้ครบทุกคนกอดกอดเลย ก่อนก่อนพี่เขา
อะไรไม่ยอมชิบหายเลย
มันจะ how to hug ทำไมวะ อ๋อถ้าเกิดกอดกันแล้วมันจะมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น
โอ้โห
นั่นน่ะเดี๋ยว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 
แล้วข้อยังไงอ๋อต้องถือไปด้วยเหรอ
คือแล้วก็กดกอดกอดเลย
อืมก่อนเลย
คือกูซื้อเลย
ซื้ออะไรมาวะ
ยกนิ้วเลย
ไอเพชร
ตังพอด้วยวะแล้วไม่เอาของซื้อแบบพวกของนั่นวะ
แล้วทำยอดวิว ต้องทำยอดวิวเยอะนะเว้ย
อะไร
เออเถแล้ว
เอาไปยกนิ้ว
ไอ้กอดเลย
มันกอดไงอะกดตัวอะไรอะ
อ้าวกูซื้ออ้าวกูซื้ออะไรมากูใช้หนังสือแล้ว
ไอเพชรมาให้กูกอดหน่อยดิ
มันละลายหายไปไอ้เพชร
อ้าว
ใช้ไงอ่ะ
อ้าวคุณจะรู้เหรอไอ้เหี้ย
อืมไอเพชร
แล้วมันหายไปไหนแล้ว
กูขอกอดหน่อยดิไอเพชร อือหือ
เอ๊ะ
กูกอดไอเพชร คนรัก ไอป๋อ
เอ้ยไอ้วัน
กอดหน่อยดิ
ไอ้เพชร
อืมกูกอดไอป๋อเลย
เอ้ยกอดไงวะ
กดที
แต่มันต้องถือทุกคน
กดทีกดที
อะไรวะ
มันต้องถือเปล่าเอาดอกมาถือดิ
อะไรวะ ถืออะไร ใช่มันต้องถือ
ทำมาดิ
ไอ้วัน
เฮ้ย กดอะไรอ่ะ
กดที
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเลย
กูกดง่าย
เห็นได้เลยที
อ๋อน้อง
ไอ้หมอใช้ได้
เฮ้ย
เขาคงไม่ซื้อหรอก
คนเดียวอ่ะโอ้ยโอ้ยไอเพชรกอดเลย
เมื่อกี้ไปนั่นมามั้งเลยใช้ได้มั้งไอ้ที่เพชรซื้อมา แล้วเอาไปตังไปซื้ออย่างอื่นหมดแล้วไม่ทันได้ซื้ออะไรที่มันมีมีค่าเลยที่ผ่าน
เงินหมดแล้วเงินเหลือสิบสาม
ลองซื้อแฟร์ป่ะ
อันนี้อาจจะ
สิบสามบาทเฮ้ย ของจริง ของเจ๋งเลยอันเนี้ย
เอาไปพ่นใส่หน้ามอน
ไปมึงเอามึงเอากอด
แล้วไม่มีใครถือไอ้นี่หรอแล้วใครถือกล้องอ่ะ
เอากอดไปอันนึงไปเดี๋ยวกูเองกล้องอ่ะ
ไอ้บอกกล้อง
<laughs>
เยี่ยมเลย
ไปเลยลงไปต่อเลย
นี่ก็เรียน
ไปเร็ว
เรียน skill ไว้ดิมันเรียน skill ได้มาก่อนอะ
นะมันเรียนได้ด้วยเหรอ
แต่ปุ๊บละลายเข้าไปเหมือนยกนิ้วอ่ะ
ยกนิ้วมาเรียน skill เว้ยดูดิ
ไหนก็เรียนเข้าไปดิคอร์ดอะ
แล้วกอดอ่ะ
กอดเลยกอดหลายๆคนดิ เอ้ยกอดฟิต
อืมอืม พวกมึง
ยกนิ้ว
พวกมึงเซลฟี่กัน เซลฟี่ได้ด้วยนะ
เอ้ย
กายยกนิ้วตรงตรงมอนเตอร์อะ
เปิดวล็อกเปิดวล็อก ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกมึงเปิดวล็อกพวกมึง
ดูดิจิตอลมอนเตอร์เท่าไหร่วะ
พวกมึงมาเปิดวล็อกหน่อยไอ้กายมาเปิดวล็อกหน่อย ไอ้กายเปิดวล็อก
อะไรอ่ะ
อ๋อ
กูถ่ายกูถ่ายอยู่เปิดวล็อกหน่อยกาย
เปิดบล็อก
เปิดบล็อกยังไงอ่ะ
นี่ไงเปิดวล็อก เฮ้ย
ไหนไอเฮดเลื่อนรถดื่มให้เอาไว้เพชร
เฮ้ย ตุ๊กแกตุ๊กแก
ฮะ
อะไรวะ อะไรวะ อะไรอ่ะ ขำอะไรวะ
อย่าบ้าใครมีตุ๊กแกไว้ตัด
ตุ๊กแกอะไรวะไม่ได้ยินเลย
ได้ยิน
กูเนี่ยเว้ย
อะไรวะ
กู กู
ตุ๊กแกอะไรวะ อะไรวะ แกตุ๊กแกก็ขำไม่เหี้ยอะไรนะ
ใครปล่อยคิวตุ๊กแกไว้ อยู่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นตัวอะไรข้างหลังไหม
ไอเพชรถ่ายเพชร
อุ้ย เฮ้ยอุ้มเลย
นี่อ่ะไอ
ชูนิ้วเลย ไอ้เพชรถ่ายกูไอ้เพชรเพชรถ่ายกูกูชูนิ้วโป้งเพชร
เฮ้ยอย่าด่ากูดิ
อี เอ้ยกอดหน่อยขอกอด ขอกอดหน่อย
ไหนขอขอกอดขอกอดหน่อยถ่ายไฟหน่อยดิ ฉายไฟให้หน่อยฉายไฟให้หน่อย
กอดยัง
ขอกอดหน่อยดิ กอดเลยขอกอด กอดหน่อยไอ้น้อง อืม กอดหน่อยไอ้น้อง อืมรักเลย โอ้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 ปล่อยกูปล่อยกู
เลย
โอ้โอ้โอ้ เสียงดังมาก
โอ้ยเสียงดังชิบหาย
จะนำดิไฟฉายกูหมดแล้ว
โอ้ย
นี่ไง โดนโย่เลย
โอ้ยช่วยด้วย
ไอ้ใครมันเอาเข้ารู
โอ้ย ชูนิ้ว ชูนิ้ว อืมผมยังสบายดีครับ ช่วยด้วย ไอ้วันก่อนขอร้องวัน
กูกอดกอดไม่ถึง
โยก
ไอ้ดูแม่
หาอะไรมาช่วยที
คือจะช่วยยังไง
ได้โปรดชูนิ้วก่อน ก่อนตาย
เฮ้ย
ไอ้วันทำไงอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่เคยเล่น มีแฟลชมีอะไรไหมวะ มึงจะกดดิ้นไกกดดิ้นกดอะไรก็ได้
ดิ้นอยู่
ให้มันหลุดอะ
เอาสเปคบ้ารัวๆเนี่ยจะตายแล้ว
เผื่อไฟดับไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไฟฉายตก เหี้ยตัวห้อยเลยสัตว์
ไปดีกว่ามั้ง
ไปที่พิธา โอ้ยถ่ายที่ถ่ายที่ถ่ายที่ ถ่ายถ่ายเลย
ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เต้นเต้นถ่าย
ชัดมาก มันนัวมันนัวมันนัว
โอ้
โอ้โอ้มันโยก ไอเพชร นั่นไงพับเลยไอ้เหี้ย
กลับเลยได้ได้แล้วแหละเก้าเค
แล้วมึงจะไปเดินให้มันพับคอทำเหี้ยอะไรไอ้สัส รอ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 กูถ่ายให้ครบ